จะพาไปดูการฉลองวันเกิดน้อง LISA
อื้อฮือ
จะครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ โดยผู้ประกอบการลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์เขาร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มีเอกชนอีกหลายหน่วยงานเลยรวมไปถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของสำนักบุรีรัมย์ด้วยนะคะ เตรียมจัดกิจกรรมฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีให้กับคุณ LISA แบล็คพิงค์หรือว่าคุณลลิสามโนบาลศิลปินชื่อดังระดับโลก ซึ่งก็มีบ้านเกิดอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เลขสวยนะ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด และปีนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
พอดีเลย โอ้
ใช่ค่ะ
อายุน้อยแต่ว่าความสามารถสูงมาก
เป็นศิลปินที่มีความสามารถจนสามารถโด่งดังในระดับโลกได้อะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะกิจกรรมภายในงานค่ะ
อ่า
เขาจะเปิดตัวกางเกงลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีบุรีรัมย์จะให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมของทุกปีเป็นวันลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์